กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดีเอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพง บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า ยามแลงๆ พี่น้อง แม่ต้าก็มาขนข้าวกับพ่อต้าคือเก่าพี่น้อง สองเฒ่าบุกตั้งแต่เช้าจนเท่าค่ำพี่น้องเอ้ย พักแต่กินข้าวพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากว่าพวกสหายเฮาซุมบ่าวต้าสามีเพิ่นก็ไปอันเกี่ยวข้าวนาท่งนั่นพี่น้อง ท่งที่ 3 เฮาก็มาบุกสองคนกับพ่อต้าพี่น้องเอ้ย ขนตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนค่ำมับเลยนี่ นี่กะประมาณ 3 โมงกว่าเลยพี่น้อง 3 โมงแลงแล้ว ยังบ่ได้แล้วเลย รอบสุดท้ายของนาแม่ต้าเองพี่น้องอันนี้ แต่ว่าปั่นแต่ละเทื่อเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพราะว่าปั่นแต่ยามกลางคืนพี่น้อง ปั่นเมื่อคืนนี่ก็เพื่อแล้วพอดี 10 โมงพี่น้องเอ้ย 10 โมงกลางคืนจั่งได้พากันกินข้าว กินข้าวแลงเมื่อคืนนี่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมพี่น้องเอ้ย ถ้าสรุปบั้นท้ายพี่น้อง แนวใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ แม่ต้าสิสรุปบั้นท้ายมื้อแลงพี่น้องเอ้ย คันบ่ค่ำอีกพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาก็ยังขนยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังอยู่รถหนึ่ง ทางก็โอ้ย โพดโพ งอกแงกงอกแงกอยู่ คันแม่ต้าบ่นั่งอยู่เทิงผัดอันย่านข้าวมันเหยื่อยลงพี่น้องเอ้ย ก็เลยนั่งอยู่เทิงรถไถพี้พี่น้อง นี่กองข้าว ไปเบิ่งพ่อต้าขับรถนำกันพี่น้องเอ้ย แก่งเด้พ่อต้า เป็นโชเฟอร์ขับรถอีแต๊กเฮาพี่น้องเด้ ทางขึ้น ทางแก่ข้าวเฮาก็ขึ้นไปข้างๆ นาเฮานี่แหละ แก่สองเฒ่าเบิดมื้อเท่าค่ำยังบ่ได้แล้ว รอบเช้ากะนาของแม่ต้าเองกะได้สี่รถ ยังแต่ข้าวเจ้าสามไฮ่ปะไว้รอบสุดท้าย อันนี้นาลุ่มบ่าวต้า อันนี้รอบสุดท้ายคือกัน นาบ่าวต้ากะนา 10 ไฮ่ บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดเนาะ กะเฮากะสู้สองคนสองตายายเฮา เนื่องจากว่าลูกเฮาไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย พวกสหายไปเกี่ยวข้าวนาท่งนั้น ท่งนั้นก็ยังบ่ทันเคิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งมื้ออื่นแนวใดกะลุ้นถ้าชมนำกันพี่น้อง เพิ่นได้พี่น้อง กองข้าวเฮา รอบสุดท้ายแล้วบาดในนาของแม่ต้าเอง อันนี้ อันนาบ่าวต้าสิแยกไว้อย่างหนึ่ง ปันให้เพิ่นต่างหาก อันนี้ของแม่ต้าต่างหาก นาแม่ต้าปั่นสองเทื่อเฮาก็ได้ 100 กว่ากระสอบพี่น้องเอ้ย แต่ทางขี้ลานก็สิประมาณ 180 นี่แหละ เฮาก็ขนข้าวก่อนพี่น้อง ขนมัดข้าวลงก่อนเด้อ เพราะว่าค่ำแล้ว ตาปูแยงแล้วล่
ะ ยาแม่หยังเกาะ
พี่น้อง พ่อเขามีมาซำระสะสางให้แล้ว
แม่นพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
นาแม่ต้าปีนี้เรียบร้อย
เพิ่นน่ะขวบเก่าพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอามื้อใดก็มีแต่งานค่ำ
บ่าวต้าน่ะบอกว่าตะเว็น
3 โมงแลง
พอเพิ่นมัดบ่แล้ว เพิ่นลูกน้องเพิ่นต้ม
<laughs> บ่แม่นพี่น้องเอ้ย เอามื้อใดก็ขนแต่เช้าจนค่ำมับ สิว่าแนวใดจ้ะ
อู้งานลูกน้องปบเบิดเลย
ลูกน้องเบิกเงินแม่ต้าไล่หนี
บ่ ลูกน้องแม่ต้าน่ะปบเบิด
อุ้ย
หนึ่งกับตัวว่าสินึ่งข้าวคือกัน ฮอดบ่มา
กินข้าวก่อนว่าซั่น นึ่งข้าวกินก่อนว่าซั่น รถ
ฮอดบ่มา
ข้าวค่ำมับบ่มาใกล้เลย ตาหัวลูกน้องก็
ฮอดบ่มา บาดนี้แม่มีอยู่ในหั่นนั่น บ่เห็นลงเถียงเลย สุดท้ายย่านแม่ต้าไปนำ
ย่านแม่ต้าไปเอิ้นบ่
ย่านแม่ต้าไปนำ บ่เห็น
อักในเลย บ่ปากบ่ติง
แม่น บ่เห็นลงอีหลี แม่มีก็เกี่ยวข้าวอยู่หั่น
พ่อก็มีรวมพี่น้องเอ้ย รวมข้าวนาปีนี้
แม่นพี่น้อง นาท่งนี้เพิ่นได้ 211 สอบพี่น้อง
211 สอบ บ่ได้หลายขี้ล้านเนาะ
บ่ได้หลายขี้ล้าน คันหลายขี้ล้าน
อันแม่มีน่ะได้ครึ่งหนึ่งของแม่ต้า มีดีเด้
คันหลายขี้ล้านสิประมาณ 220 พุ่น
ได้ครึ่งหนึ่งของแม่ต้าก็มีดีเนาะ
ฮะ <laughs> สิไปเว้า แม่ก็มีนั่นบ่ทันได้เฮ็ด บ่ทันได้ปั่น ก็ย่านกายครึ่งบ่ย่าน
บ่าวต้านั่นได้ 85 สอบพี่น้อง
แม่นะ
จบมื้อนี้เพิ่นน่
แม่น 85 สอบ คันมันทางขี้ล้านก็สิอยู่ประมาณ 90
90
แม่ต้า
เฟืองก็ส่ำโกดังพี่น้อง ไผจะซื้อ บ่อยากซื้อ
ส่ำโกดังว่าซั่น แม่ก็มีว่า ห้วย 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 อย่าเว้าแนวนั้นได้ บ่ได้ขายได้เฟือง
ส่ำรถทัวร์พี่น้อง
ไว้ให้งัว ไว้ให้งัว
ไปเบิ่งว่าที่แม่จักห้อง
งวดหน้าเพิ่นสิต่อมาอีกนะพี่น้อง
ยังสิต่อมาอีก
บ่แล้วพี่แล้ว ไว้ซางนี่แหละ
บ่ ซางมื้อนี้เพิ่นว่าสิไว้ข้าว
ไว้เซ็นนะได้ สิเอาไม้มาใช้มาต่อนี่กะ
เอ้า จังหวะเด้
อ เบิดหม่องต่อแล้ว ไว้ซางนี่ไปก่อนว่ะ ยังนาท่งนั่นพี่น้องเอ้ย ท่งที่ 3
ต่อออกไปอีก
เอ้า
ม้างตัวนี้ออกไป ต่อไป
โอ้ย บ่ไหวแล้ว บ่ไหว บ่มีเวลา มื้ออื่นก็สิหุบข้าวเบิดมื้ออีกนี่นะ
ยังท่งสุดท้ายบัด
แม่น ยังท่งสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
เอ้า จ้างให้อันลูกน้องมาเฮ็ดติ
เอ้า
เท่าใด เสาละพัน เขาเจ้าก็เอาดอก
ปาดโธ่ บ่ไหว บ่ไหว ช่วงนี้ติบบ่ค่อยอันน่ะปานใด กระเป๋าแปแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แม่มีกระเป๋า จ้างอย่างใหญ่พุ่นเลยนี่
จ้างเขาเจ้าตัดข้าวก็เบิดหลายแสนล่ะ
เนาะมิว เป๋าแม่มีนี่ตึงอีหลีนี่
<laughs>
โอ้ ดิวก็
จ้างเขาเจ้าตัดข้าวก็เบิดหลายแสนเติบแหละพี่น้องเอ้ย ซ่อยบ่าวต้าก็เด้ ມື້ນີ້ມາຈ້າງມັດຊ່ອຍອີກ.
ແມ່ມີນະບໍ່ໄດ້ຈ້າງ ລູກນ້ອງຈົນມາຖາມຫາວ່າຢາກຈ້າງກ່ຽວເຂົ້າ ໄປຮັບຈ້າງກ່ຽວເຂົ້າເຈົ້າເດີ້ມື້ ຈົນແມ່ມີ
ບາຍ ຢ່າໂບກມື.
ຈ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄຫວ.
ລູກນ້ອງແມ່ຕ້າວ່າມື້ອື່ນເດີ້ພີ່ອ້າຍວ່າຊັ້ນ. ຈັກມື້ອື່ນຫຍັງ.
ຈັກອີຫຍັງເລີຍບໍ່? ມື້ອື່ນເດີ້ບໍ່?
ມາກັບບ່າວມິດ ບ່າວມິດຊອດມາ ມື້ອື່ນເດີ້ພີ່ອ້າຍວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ລະວັງ ລະວັງເດີ້ ມື້ອື່ນ.
ມື້ອື່ນຫຍັງກໍ
ເອີ ຈັກວ່ານັດເມຍໄວ້ມື້ອື່ນເດີ້ພີ່ອ້າຍ ຂ້ອຍຊິມາກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍເມຍເຈົ້າບໍ່ຈັກ.
ແຕ່ວ່າເຂົານັດກັບເມຍເພິ່ນບໍ່ຈັກເພິ່ນ.
ເອີ ເພິ່ນວ່າຫຼົງເອີຊະບໍ່?
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນນັ້ນ ປີນີ້ນະເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ກ່ຽວ ເມຍປະໃຫ້ເມຍກ່ຽວ ກ່ຽວເມຍເດ້.
ເອີ
ນັດໄປນຳໝອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເອີ
ມາຍັງບໍ່ຮອດ.
ເສັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ບ່າວມານັດພໍ່ຄຳມີໄວ້ອີກ ມານັດຜົວອີກໄດ໋ ມື້ອື່ນເດີ້ພີ່ອ້າຍ <laughs> ມາເຄຍທາງເດ້.
ເຫັນບໍ່ ເຂົາໂບລານໂບລານຕະກີ້.
ແມ່ນ.
ເຂົາເຈົ້າໄປຂໍຕອກກັນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ແພງວ່າຫຍັງບໍ່?
ແພງວ່າຫຍັງວ່າຊັ້ນ. ອັນນີ້ກໍຄັນຊິໃຫ້ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້.
ເອີ ຊິໃຫ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ ມື້ອື່ນເດີ້ພີ່ອ້າຍວ່າຊັ້ນ.
ເຂົາຂໍນຳເພິ່ນເດ້ ເພິ່ນກໍເອີ.
ເອີ ເສັດ ມື້ອື່ນນີ້ຈັ່ງໃດກໍແລ້ວແລ້ວແຫຼະເຂົ້ານີ້. ຢ້ານແລ້ວບາດດຽວຢູ່ເຂົ້ານີ້ມື້ອື່ນນີ້. ໄປແລ້ວບໍ່ກໍມີ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ຜູ້ບ່າວມາເຄຍແມ່ຄຳມີໄວ້ມື້ອື່ນ. <laughs> ຢ້ານແລ້ວມື້ອື່ນຢູ່ກ່ຽວເຂົ້ານີ້ ຄັນຜູ້ບ່າວມາຊ່ອຍ. ເພາະວ່າຜູ້ບ່າວມາກ່ຽວເຂົ້າໄວຊ້ຳ. ເບິດມື້ເບິດຄືນເລີຍຈ້ະ. ສະຫຼຸບເຂົ້ານາປີນີ້ຂອງແມ່ຕ້າໄດ້ 211 ສອບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນແມ່ນໄລ່ທັງອັນເພິ່ນຂີ້ລານເພິ່ນຊິບໍ່ໄລ່ເດ້ ຊິປະມານ 220. ຂອງບ່າວຕ້ານະໄດ້ 85 ພີ່ນ້ອງ ໄລ່ທັງຂີ້ລານກໍຊິປະມານ 90 ນາບ່າວຕ້າ. ຍັງນາທົ່ງທີ 3 ພີ່ນ້ອງ ຖ້າລຸ້ນນຳກັນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິໄດ້ເທົ່າໃດ. ມາຍົກຊ່ອຍແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຍົກສອບເຂົ້າຊ່ອຍບ່າວຕ້າແດ່. ໂອ້ ມື້ໃດເຮົາກໍປັ່ນຄ່ຳຄູ່ມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂວບເກົ້າ ເພື່ອໄດ້ກິນເຂົ້າແລງນະ 9 ໂມງ 10 ໂມງ. ແຕ່ວ່າມື້ໃດເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ກໍເລີຍມື້ນີ້ສະຫຼະເວລາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງຊົມ ວ່າອັນເຂົ້າໃນນາເຮົາປີນີ້ມັນໄດ້ເທົ່າໃດເນາະ ລາຍໄດ້. ແມ່ນ ນ້ອງມິດພໍໄດ້ແຕ່ເບິ່ງກັບເພິ່ນ ທຸລະກິດເພິ່ນກໍເກືອງົວກັບຍ້າຍງົວ ເຮັດກິນໃຫ້ກິນຢູ່ເຮືອນ ເອົາຫຼານ. ເພິ່ນຍົກໜັກບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນຍົກໜັກບໍ່ໄດ້.
ມັນແກ່ໜັກເລີຍ ມາເອົານຳເລີຍ ເອົານຳເຂົາໄດ້ຈັກສອບ ສອງສອບຄັບ.
ໂຊກຈອມປ່ວນໃຫ້ຢາກມາແຫຼະ.
งานนี้บ่าวต้ากับพ่อต้าเต็มที่เลย โอ้ เซ่แล้วว่าซั่น หยัดเมือว่าซั่น โอ้ย โชคแสบ โชคแสบ จะมาหยังลูกหลานน่ะ บ่ มาหยังอะน่ะ อ่ะ ทูจ้าพ่อแม่นะลูกหละ ใช่ ใช่
ไปนำ
อ่ะ ทูจ้าพ่อแม่ก่อน ทูจ้าพ่อแม่ก่อนลูก ทูจ้าพ่อแม่ อ่ะ ทูจ้างามๆ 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 ไว้ไว้
ทูจ้าไหน ทูจ้า
ทูจ้า ทูจ้างามๆ ก่อน จากมานำข่อยต้องทูจ้างามๆ ทูจ้างามๆ ลูกหละ
งามๆ ไหม สบายดีปะลุง ทูจ้าไว้ ทูจ้า
เออ ทูจ้า
งามแท้น่ะ
โกโกวา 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 อ่ะ เต้น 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 แยงเบิ่งอีกได้
เอามาเฮือนแล้ว เอามาอีก
แยงมือได้ผมพื้อคือดี
บื้อ บื้อ อาย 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 อาย
เฮ้ย แสบ ผู้พากันเตรียมเอาข้าวเมือแล้วพี่น้องเอ้ย
จักสอบ
เออ ป้องหวานแล้ว ป้องหวานแล้วฮะ เจอเอากระสอบมาแทน แล้วตัวนี้บ่แม่นรถเหยียบ บ่คือแปะแหละแท้นี่
น่าจะ
เถือ ทุกน้ำมานี่ ทุกน้ำมาสู่คนปั่นข้าวกินพี่น้อง โอ้ แล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ต้าขอลาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูหาชมหลายๆ แน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ฝากช่องให้แม่ใหญ่ต้าในลูกหลา เอ้ย ยิ้มหวานในลูกหลา ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน เอ้ย
ยิ้มหวานลูกหลา
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ลืมเลยว่ายิ้มหวาน
ลืมแล้วยิ้มหวานน่ะ ผมจอกเพิ่นกะปุ้ย ปาพี่น้องเมือ สำหรับคลิปนี้ลาเด้อจ้า